โอเคนะครับ สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ อยู่เกมวันพีช Bounty Rush อยู่กับนาร์มาร์ยิดนะครับผมนะครับ วันนี้ผมนะครับก็จะมาทำการ ต่ออายุนะ เออเป็นเดือนที่สองนะครับ ก็ ก็ผมก็ คลิปนี้ก็ไม่มีหลักก็แค่จะต่อรัดพิเศษต่อเฉยนะครับเนาะ ก็ เป็นการอัปเดตเฉยๆนะครับให้คุณผู้ชมได้ดูว่าเออผมเติมนะนะครับ ก็ ครั้งที่แล้วเนี่ยผมก็เติมเนี่ยผมก็แลกพวกเผ่าคนยักษ์นะผมอยากเล่นนะเผ่าคนยักษ์ดอลลี่ตัวนี้ผมอยากได้นะผมก็เลยแลกเลยครับ แล้วก็แลกตัวอื่นนะแลกตัวที่เราจะทำ sup เขียวนะครับ อย่างเช่นเจ้าตัวแจ็คนะฮะ เออจะเป็นแจ็คกับเจ้าฮูฮูนะใครดูนี่ก็แวะแวะแลกบ้างนะเพราะว่าจะทำบูตตันในอนาคตนะครับ แต่ทีเนี้ยโคบี้นั้นเข้ามาช่วง กลางๆที่ผมแลกอยู่พอดีนะก็เลยเออผมก็อยากได้อยู่นะมันมันเจ๋งอะ่ะผมมองว่าตัวมันเออเจ๋งนะผมน่าจะมีติดไอดีไว้ก็ไม่ได้แย่นะ เออเอาไว้เล่นขำๆเลยผมก็เลยแลกโคบี้ด้วยนะครับเพราะว่ามันเป็น sup ดำได้แล้วก็ ตึงนะก็ตัวที่ผมอยากได้ก็มีสองตัวนะครับที่เหลือก็เป็นความจำเป็นนะก็คือเอามาทำ sup นั่นเอง แต่สองตัวนี้คือสองตัวที่อยากเล่นนะไอ้ยักษ์เขียวดอลลี่กับเจ้าตัว โคบี้นะครับเป็นสองตัวที่ผมนะอยากเล่นนะครับอืมรู้สึกว่าชอบนะโอเคผมก็ทำการ ซื้อเลยแล้วกันนะครับคุณผู้ชมโอเคขออนุญาตซื้อในโทรศัพท์แล้วกันนะ ซื้อใน Steam เนี่ยมันจะต้องสแกนผ่าน Steam อะไรนู่นเนี่ยมันมันลำบากลำบนครับถ้าซื้อในโทรศัพท์ก็คือกดคลิกเดียวก็ซื้อได้เลยนะครับอืม โอเค ผมซื้อเรียบร้อยแล้วนะ นี่ผมก็สามารถแลกได้แล้วครับโคบี้นี่ครับแลกเลยนะตัวผมอยากเล่นจริงโคบี้นะครับ ผมจะให้ดูนะผมแลกตัวอะไรบ้างนะอ่าดอลลี่นะครับตัวที่สองนะครับคือสองตัวที่ผมอยากได้นะ เออจริงๆผมก็อยากได้อุตะต่อนะครับแต่มัน คือยิ่งถ้าเรายิ่งแลกเยอะเราก็ต้องยิ่งเล่นเยอะนะครับโดยต่อวันนะ ต่อไปนะครับ นี่นะครับแจ็คครับผม ผมต้องการที่จะเอามาทำ sup มากครับตัวนี้แจ็คนะครับเป็นตัวที่สำคัญมาก ครับต้องการทำนะครับผมไม่มีใครมีในดีก็ถือว่าโชคดีไปนะครับผมต้องเนี่ยฮูฮูผมก็ไม่มีนะครับ ผมจำเป็นที่จะต้องเอามันมา แลกมันมานะครับแต่ก็เนี่ยก็คือสรุปแล้วนะครับก็คือเนี่ยผมก็แลกอยู่ประมาณสี่ตัวนะครับเพราะที่เหลือก็ งั้นๆนะผมก็มองว่าเฉยๆนะครับไม่ได้อยากได้เท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าแบบสมมติใครเติมมาแล้วแบบเอออยากเล่นตัวนู้นตัวนี้ก็แลกได้เลยนะเออ เสียตังค์ทั้งทีนะครับจริงๆก็ผมก็ใจถ้าเป็นไปได้นะผมก็อยากจะแลก อีกหลายตัวกว่านี้เออให้มันมาฟูๆตึงๆเอาไว้นะครับแต่ว่า เราต้องเล่นวันหนึ่งอ่ะคือดิตัวละ สองพันห้าร้อย ตัวละ สองพันห้าร้อย เนี่ยผมแลกสี่ตัวก็หมื่นหนึ่งแล้วเนี่ยก็เท่ากับว่าเราต้องเล่นวันหนึ่งเนี่ยหมื่นหนึ่งนะครับเพื่อถึงจะแลกครบสามสิบวันนั่นเองนะ โอเคครับก็ประมาณนี้นะผมจะให้ดูนะครับผมแลกตัวอะไรบ้างนี่แจ็ค ฮูฮูนะครับสองตัวนี้ต้องไปทำ sup นะครับ แล้วก็สองตัวนี้ครับที่ผมอยากได้นะครับและอีกหนึ่งก็เป็น sup ได้นะครับก็ยักษ์เขียวเนี่ยมันเป็นมันมี tag กัปตันและ attacker นะครับเราไปทำเป็น sup ได้นะครับก็นั่นแหละเอาไปทำทั้ง sup แล้วก็ไปเล่นนะผมอยากเล่นผมอยากเล่นโคบี้มากเลยตอนเนี้ยนะครับก็เดี๋ยวแลกให้ครบนะโอเค แต่ก็เดือนต่อไปแล้วก็เติมอีกนะครับก็เป็นการอัปเดตไอดีแล้วกันนะครับโอเคบ๊ายบาย